แล้ว ผมขอเปิดงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่ของดีอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้ณบัดนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ
ทุกท่านครับแทนคำขอบพระคุณเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งด้วยนะครับ และลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านพดุงศักดิ์อิ่มเอิบประธานในพิธีครับได้ให้สัญญาณเปิดงานอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้ง นั่นก็คือการแสดงสัญลักษณ์นะครับการลั่นฆ้องชัยสามลานะครับ ทุกท่านครับเราจะนับไปพร้อมกันนะครับ เราจะนับเป็นครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองและก็ครั้งที่สามนะครับเพื่อส่งสัญญาณ ให้ท่านประธานนับหนึ่ง สอง สามแล้วท่านประธานก็จะได้ให้สัญลักษณ์ของเรานะครับตอนนี้นะครับของชัยนะครับอยู่ในมือของท่านแล้วเราจะส่งสัญญาณสาม สอง หนึ่งพร้อมกันครับ สาม
สาม
สอง หนึ่ง
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ